ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมแฟนเพจกฤษดาทุกท่านเลยนะครับผมสองคันนี้นะ เป็นใครที่อยากกำลังจะหารถที่แบบผ่อนสบายๆนะครับผมใช้คำพูดอย่างนี้เลยดีกว่าว่าผ่อนสบายๆ ถูกๆ แล้วก็สมรรถนะดีๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่ะไฮไลท์ของเราเลย คันนี้เลยนะครับผมกับ Honda Civic FD นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับตัว E นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นตัว E ปี สองพันหก นะครับผม คันนี้ผมต้องบอกได้เลยว่าเดิมทั้งคันคือแบบว่าสภาพดีมากๆนะ เจ้าของใช้แล้วก็รักษาดีมากๆนะครับผมตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าสีฟ้าไฮบริดแต่ว่าตัวรถเองอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่รถไฮบริดนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นสีพิเศษก็คือสีฟ้านะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะ ตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าเขาเรียกว่าโฉมนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ สมรรถนะของเขาเนี่ย Honda Civic เนี่ยได้ ในเรื่องของสมรรถนะเรื่องของช่วงล่างนะครับผม คือรูปทรงเขานะครับจะค่อนข้างสปอร์ตนะขับง่ายนะครับผมทัศนวิสัยดีนะครับไฟหน้านะครับเขาก็จะเป็นลักษณะนี้อย่างที่ท่านได้เห็นนะครับ ตัว E เขาก็จะมี ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นตัว S ก็คือตัว Low จะไม่มีนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คุณฟังไม่ผิดนะ ปี สองพันหก ตัวนี้สภาพดีๆแบบนี้นะครับผมราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จัดได้เต็มนะครับฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กลางๆเท่านั้นนะครับผมผ่อน ห้าพัน กลางๆเท่านั้นนะโอเคนะเดี๋ยวเราพาไปดู ด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็คืออทุกอย่างเนี่ยใน Civic รุ่นนี้คือทุกอย่างก็ลงตัวอยู่แล้วนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างล้อแม็กนะครับผมนี่คือล้อแม็กเดิมที่ออกมาจากศูนย์เลย เจ้าของไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแต่ยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนะครับคือพร้อมใช้งาน ท่านออกรถไปคืออย่างที่พัตเตอร์บอกเลยนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะอ่ะด้านข้างนะครับก็จะมาในลักษณะนี้นะครับผมให้ดูตัวสีดีกว่า จุดเด่นของคันนี้เลยคือสีนะครับ ดูดีจริงๆเนี่ยเขายังมีเม็ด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 อยู่เลยแสดงว่าเขาแบบ เงามากๆนะไม่ค่อยได้จอดตากแดดแน่นอนนะครับผมอ่าไฟท้ายนะครับตัว FD นะครับผมจะเป็นไฟกลมแบบนี้นะปี ศูนย์หก นะครับจะเป็นไฟกลมหรือว่าเขาเรียกว่าไฟโดนัทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีอ่าปีสิบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นไฟแปดเหลี่ยม แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟกลมแบบนี้นะครับเป็นโดนัทแบบนี้นะเราไปดูภายในกันบ้างนะครับคันนี้นะครับผมไม่ใช่รถแต่งซิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่าหลายๆท่านอาจจะเห็นตัวเนี้ยในตลาดก็คือโดนแต่งมาหมดแล้วเปลี่ยนโช้คบ้างเปลี่ยนแม็กบ้างเปลี่ยนล้อบ้างแต่คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆและดูภายในอันนี้ผมบอกเลยว่าภายในเรายังไม่เคยทำทำความสะอาดกับอะไรเลยนะยังไม่ได้คลีนนะครับผมภายในเป็นสี เบาะสีเบจนะครับผมเป็นสีครีมนะ สับกับตัวคอนโซลรถนะครับเขาก็จะเป็นสีสีออกเทาๆนะครับและตัวนี้ที่สำคัญตัว E เขาก็จะเป็นแอร์แบบแอร์ออโต้นะครับผมเขาจะมีจอแอร์ตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นตัวล่างตัว S เนี่ยเขาจะไม่มีนะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้เขาก็จะมีในส่วนของ เอฟ เอ็ม วิทยุอะไรต่างๆก็คือจะมาในลักษณะนี้นะครับผมที่สำคัญความสปอร์ตของเขานะครับ น้ำมันนะครับผมรวมถึงความเร็วนะครับเขาจะอยู่จอด้านบนนะครับตัว FD เนี่ยเขาจะแบ่งนะด้านบนแต่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นรอบเครื่องนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งเกียร์นะครับเลขไมล์ต่างๆเขาก็จะอยู่จอล่างนะครับผมอ่า เกียร์นะครับผม นี่เลยนะเกียร์ของ Honda นะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมซึ่ง เป็นรถซีดานที่ใช้งาน คือใช้งานง่ายอีกรุ่นหนึ่งนะขับขับง่ายนะครับผมอัตราการกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลลิตรนะครับก็ถือว่าปกติอยู่ใน rate ปกติไม่ได้กินน้ำมันจนเกินไปนะครับผมแล้วก็อยู่ที่เราขับด้วยนะครับผมนี่ให้ดูจุดเด่นของเขาคือภายในเลยนะ เบาะเขาเนี่ยเบาะเดิมๆนะครับผมคือสะอาดมากๆเลยเหมือนเขาใช้งานคนเดียวรถคันนี้คือรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับผมไม่ได้ติดแก๊สนะอ่าเดี๋ยวแนะนำลูกค้านิดนึงนะครับตัวนี้นะครับว่าถามว่าเครื่อง สองพัน นะครับผมที่เป็นตัวฝาดำเนี่ยเครื่อง สองพัน ของ Honda เนี่ยแตกต่างจากเครื่อง หนึ่งจุดแปด ไหมนะครับบอกได้ตรงนี้เลยนะครับว่าต่างกันนิดเดียวต่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่าในส่วนของบล็อกเครื่องยนต์นะครับคันนั้นก็จะบล็อกใหญ่กว่าเพราะเครื่อง สองพัน นะครับผมแต่อัตราการกินน้ำมันเนี่ยถ้าขับในเมืองเครื่อง สองพัน แน่นอนครับกินกว่านะกินกว่า หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าขับทางยาวอย่างเงี้ย ทำความเร็วได้มากกว่านะครับผมแล้วก็หน้าหน้าจอต่างๆคอนโซลต่างๆด้านในก็คือจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมอ่ะมาดูกันอีกคันหนึ่งไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ Chevrolet Sonic นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ตัว แอล เอส นะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะสีเทาดำด้วยเป็นสียอดฮิตนะครับผมสีเทาดำแบบนี้คือสีเทาเมทัลลิกนะครับดูดีมากๆเชฟโรเลตของเรารับจัดนะครับแต่ฟรีดาวไม่ฟรีดาวขึ้นอยู่กับเอกสารลูกค้านะครับขึ้นอยู่กับเอกสารลูกค้าว่าถ้าลูกค้าเอกสารดีเราจัดได้เต็มเลยนะครับเอกสารดีนี่คือลูกค้าผ่อนดีผ่อนตรงมาก่อนนะครับผมผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนเกินหนึ่งปีลูกค้าประเภทนี้นะครับผมมีสลิปเงินเดือนรับเงินผ่านบัญชีนะครับหรือว่าทำอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับผมมีสัญญาเช่าซื้อหรือว่าบิลใบเสร็จซื้อของนะครับมีสัญญาเช่าร้านนะครับผมพวกนี้ ลูกค้าในเกรดประมาณนี้ก็คือจะได้ฟรีดาวไปนะครับผ่อนอยู่ สามพัน สามพัน กว่าเอง สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย นะครับคันนี้มารีวิวกันรถคันนี้กันดีกว่านะครับตัวเนี้ย Chevrolet Sonic เนี่ยเขาจะมีสองรุ่นด้วยกันนะครับจะมีรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดหก นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวพัตเตอร์เนี่ยที่เขาเล่นกันผมมองว่า หนึ่งจุดสี่ ก็โอเคแล้วนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาคือเป็นรุ่นซีดานนะครับเป็นรุ่นซีดานก็คือสี่ประตูเขาก็จะมีตัวสี่ประตูมีตัวห้าประตูนะครับนี่ไฟหน้าเขาก็ คือรูปทรงเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยนะ ในราคานี้นะแสนเก้าเก้านะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีเทาดำสีฉ่ำๆเลยนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น แอล เอส นะ เป็นรุ่น แอล เอส นะครับ นี่ไฟหน้าก็จะเป็นกลมๆ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับผม ล้อแม็กนะครับ ทุกอย่างมาจากโรงงานหมดนะครับผมไฟเลี้ยวด้านข้างมีครบนะครับ คือเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยประหยัดนะครับ ประหยัดได้ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรเลยนะครับ มาดูในส่วนของไฟท้ายที่พัตเตอร์บอกนะครับผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวซีดานนะครับ ก็คือ สี่ ประตูนั่นเอง คุณได้สีด้วย อ่ะ พูดตามตรงนะว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นในตลาดก็อาจจะเป็นสีดำสีบรอนซ์เงิน แต่ตัวเนี้ยคุณได้สีอ่าเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ก็คือเหมือนเทาควันบุหรี่แบบนี้นะครับผม เป็นสียอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับ รถซีรีส์ใหม่ๆนะครับ ปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ออกห้างป้ายแดงออกโชว์รูมป้ายแดงมาลูกค้าจะตามหาแต่สีนี้ทั้งนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันบ้างนะครับผมว่า Sonic เนี่ยด้านในเป็นยังไงนะครับ อ่า มาดูด้านในนะครับ ก็ลักษณะนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ Chevrolet Sonic ด้านในนะครับ ผมมองว่าเอ่ออย่างแรกเลยที่คุณที่คุณได้เนี่ยออปชั่นออปชันจะเยอะกว่าแบรนด์อื่นแน่นอนนะครับออปชันจะเยอะกว่าแบรนด์อื่น มาดูในส่วนคอนโซลด้านหน้า คันนี้ก็ถามว่าไซส์ไซส์รถนะครับผม Sonic เนี่ยใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับยาริสนะครับใกล้เคียงกับยาริสนะครับแต่ว่ามีให้เลือกถึงสอง สองแบบด้วยกันก็คือเป็นเป็นแฮชแบ็กกับตัว สี่ ประตู แต่ที่เรามีเนี่ยคือตัว สี่ ประตูนะครับผมทุกอย่างนี่คือพร้อมใช้งานแอร์ฟังก์ชันแอร์ฟังก์ชันเกียร์ฟังพงฟังเพลงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับก็เบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้า อันนี้ก็คือเขาจะเป็นลายของเบาะเขานะอ่ะแอร์นะครับช่องแอร์ต่างๆเขาก็จะเป็นแบบใบพัดแบบนี้แบบเครื่องบินนะครับผมวันนี้พัตเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ